ดีจ้า สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ 9-16 เดือนมิถุนายน 2568 ดูดวงส่วนตัวไพ่ยิปซีนะคะ ทักแชทเพจ Facebook นะ อัศวินดาบ ตราช่าง 6 ดาบ 66 666 ไปไหนกันดี มีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการได้รับโอกาส ได้รับความยุติธรรม ใครอยากเปลี่ยน เปลี่ยน ใครอยากย้าย ย้าย ขอโอกาส <coughs> พูดดีๆ คุยดีๆ ขอดีๆ อย่าใจร้อน อัศวินดาบคือสัญลักษณ์ของความขัดแย้ง ความมุทะลุ ความวู่วาม ความเจ้าอารมณ์ ไพ่ใบนี้จริงๆเป็นไพ่ที่ดี เพราะสู้ ลุย ไม่กลัว ไม่ท้อ มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน แต่ข้อเสียก็คือใจร้อนไปหน่อย รอไม่เป็นนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแน่นอน สถานการณ์คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่ายังไม่จบ ยังไม่เสร็จสิ้นบริบูรณ์ แต่ทุกอย่างได้รับการแก้ไข ทุกอย่างได้รับการเยียวยา เปลี่ยนงานได้ ย้ายงานได้ หรือแม้แต่ขอผู้ใหญ่ ขอโอกาส ขอเงินลงทุน ขอความช่วยเหลือ ขอเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้ คุณงามความดีที่ได้สั่งสมไว้ ตราชั่งคือมาตรวัด คือตัวชั่งตวงนะ เงินคือผลประโยชน์ คือค่าตอบแทน หรือความช่วยเหลือ <coughs> มีเกณฑ์ได้รับความยุติธรรม ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องใจร้อน ความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมด ท่านรู้ ท่านเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็น ผู้ใหญ่เจ้านายท่านก็เห็นค่ะ ไม่ต้องน้อยใจ กำลังจะได้ดี กำลังจะมีสุข ปัญหาทุกอย่างเคลียร์คลี่คลาย เช็คน้ำมันรถดีๆ ดูเครื่องยนต์ดูอะไรดีๆ เตรียมตัวออกเดินทาง เก็บข้าวเก็บของย้ายไปแน่นอนนะคะ <sighs> การเงินมีได้มีเสีย ทางที่ดีถ้าไม่อยากเสียก็อย่าใจอ่อน ความเป็นคนใจดี <coughs> ความเป็นคนมีเมตตา ช่วยให้เราดีขึ้นไหม ไม่ค่ะ มันจะมีแต่คนมาขอ มันจะมีแต่คนมายืมนะ ต้องระวัง <coughs> แต่ถ้าตัวเราต้องการความช่วยเหลือทางการเงิน ต้องการได้เงินเพิ่ม <coughs> มีอยู่2อย่าง อย่างแรก เข้าหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูล จะกู้เงินมาลงทุน จะกู้เงินมาซ่อมบ้านซ่อมรถ จะกู้เงินมาขยับขยายธุรกิจกิจการได้หมด อย่างที่สอง ตราชั่งอยู่ที่ตัวเรา ขยันมากได้มาก ขยันน้อยได้น้อย อยู่ที่ความขยัน อยู่ที่ความพยายาม อยู่ที่ความตั้งใจ อีกประเด็นหนึ่ง การแก้เคล็ดเรื่องเงิน อาจารย์บอกบุญเลยแล้วกัน วันที่ 17 อาจารย์จะทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทน์นะ ไม่อยากเสียเงินเปล่าเงินฟรี ไม่อยากให้ใครยืมเงินแล้วเชิดแล้วหนี ทำบุญกับเด็กกำพร้า แก้เคล็ด 1 ได้บุญด้วย เอาเงินไปใช้ให้ถูกที่ถูกทางได้ประโยชน์ 2 แก้เคล็ดแก้กรรม เสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะ โชคลาภระวังจะเป็นทุกขลาภ เสียเงินไปเราได้เงินมา หรือได้เงินมาแล้วเสียเงินไป รายจ่าย 1 การเดินทาง 2 รถยวดยานพาหนะ ถึงบอกไงว่าตรวจเช็คดีๆนะคะ ช่วงนี้ เทวดาเมตตา ผู้ใหญ่เมตตาไม่ต้องกลัว อย่าร้อนรนกระวนกระวาย ความรักก็เหมือนกัน คนวันพฤหัสช่วงนี้จะใจร้อน จะไม่ค่อยมีเหตุผล จะหงุดหงิด จะขี้หึง จะมีความระวังระแวง คุยกันด้วยเหตุผลค่ะ การเป็นผู้ให้ที่ดี การเป็นผู้รับที่ดี ทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข คนมีคู่ใครมีปัญหาก่อนหน้านี้ มีโอกาสได้เคลียร์กัน สถานการณ์คลี่คลายไปในทิศทางที่ดี นิ่งให้เป็น ใจเย็นให้พอ บางคนเป็นผู้นำ บางคนเป็นผู้ตาม นำด้วยกันทั้งคู่เหนื่อย มันจะกลายเป็นถือดาบพุ่งเข้าใส่กัน ระวังความใจร้อน ทำใจให้สบาย ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะคะ สำหรับคนโสด เรื่อยๆ ไม่ดีหรอกรีบร้อนอะ เรื่อยๆ มีเข้ามาค่ะแม่ เปิดใจค่ะ ได้ ไม่ได้บอกให้ปิดกั้น แต่อัศวินดาบอะ ข้อเสียของมันคือ มันเป็นไพ่ธาตุลม สังเกตเวลาลมพัด ลมมันพัดแป๊บเดียว หรือว่ามันพัดนาน ส่วนใหญ่ลมมันพัดแป๊บเดียว อันนี้เหมือนลมพายุ มาแล้วยิกยิกยิก อยากเป็นแฟนวันนี้พรุ่งนี้ขอแฟนเป็นแฟนนู่นนี่ ไร้สาระ มึงเพิ่งมา มึงจะรีบไปไหน กูไม่รีบ มึงรีบมึงไปก่อนเลย ใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์แล้วมันรีบขอเราเป็นแฟน รีบเร่งรัดรวบรัด ปล่อยให้มันไป มึงรีบมึงไปก่อน เสียเวลา รักยังต้องการเวลา ถ้ามาประเดี๋ยวประดาวแบบเนี้ย เหมือนลมพายุมาแล้วก็ไป หาความแน่นอนจากคนประเภทนี้ไม่ได้ บางครั้งต้องเตือน การอยากเอาชนะ ความรักไม่ใช่การอยากเอาชนะหรือประชดประชัน บางคนเลิกกับแฟนเก่ามา คนใหม่เข้ามาปุบปับฉับพลันทันใจตกลงปรงใจ ฉิบหายกันมาเยอะแล้ว เชื่อแม่นะคะ ลูกๆขานะคะ วัตถุมงคลเสริมดวง อ่ะ ใจร้อนนักใช่ไหม ระวังมันจะสร้างศัตรู เพราะมันมีความวู่วาม บูชาพญานาค สัญลักษณ์ของงูกินหาง เป็นนาคสองตัว กอดเกี่ยวรัดกัน เสริมความรัก ความเมตตา ความเอ็นดู เสริมความกลมเกลียวรักใคร่สามัคคีปองดอง ทำงานเป็นทีมได้ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู อีกเรื่องหนึ่งคือเสริมความรัก ความรักใครไม่ดีมีแต่ปัญหาทะเลาะกันตลอดเนี่ยกอดกันไว้แล้วใจเย็นๆ อีกเรื่องหนึ่งเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ใครการเงินรั่วไหล ใครใช้เงินด้วยความใจร้อนร้อนใจเงินร้อนทั้งหลายบูชาแล้วดี ป้องกันคุณไสยสะท้อนสิ่งไม่ดี นี่คือพุทธคุณของนาคบาศชุดนี้ 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำส่งฟรีแต่ไม่มีเก็บปลายทาง 239 บาท แคปรูปหน้าจอแล้วทักแชทมาว่าอยากบูชาพร้อมนะคะ พร้อมจ่ายเนาะค่ะ สุขภาพระวังอุบัติเหตุ โดยเฉพาะทางรถ รถทุกชนิดขับรถด้วยความระมัดระวัง เลขเด่น 1 เลขทะเบียนรถ 2 เลขเบิ้ล 66 ทำทานแล้วจะดี ใครอยากร่วมบุญด้วยกันทักแชทมาถามเลขบัญชีได้ ที่เหลือก็ขอให้บุญนำพา ใครทำดีไว้ก่อนหน้านี้ เทวดายุติธรรมสำหรับคุณแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ